สวัสดีครับคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านครับกับผมอาจารย์ดรธีระทองเหลือจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพรวันนี้ขอนำเสนอหมู่บ้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการผลิตพืชกระท่อมบ้านบางหมากจังหวัดชุมพรปีที่สอง รายชื่อผู้เข้าร่วมโครงการอาจารย์ดรธีระทองเหลืออาจารย์ดรจรินทร์ศรีวิทูลอาจารย์นาตาลีอาใจเย็นนางนิชาพลบัวทองนายชัยวิชิตเพชรศิลา สรุปผลการดำเนินงานในปีที่หนึ่งปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจากการถ่ายทอดองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการขยายพันธุ์พืชในรูปแบบต่างๆเช่นการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อการเพาะเมล็ดการตอนกิ่งการเสียบยอด การถ่ายทอดองค์ความรู้ทางด้านการดูแลรักษาการตัดแต่งกิ่งการทรงพุ่มการให้น้ำการให้ปุ๋ยรวมทั้งส่งเสริมให้มีการจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชื่อว่าวิสาหกิจสมุนไพรไทยดอนไทรงาม ผลการถ่ายทอดองค์ความรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทำให้เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการไม่น้อยกว่าร้อยรายเกิดองค์ความรู้และนำไปพัฒนาต่อยอดในพื้นที่ตนเองเกิดการรวมกลุ่มเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนเกิดการเข้าร่วมสมัครเพื่อที่จะ ร่วมพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานเจ็ดสิบรายนอกจากนั้นยังเกิดรายได้อย่างชัดเจนในพื้นที่เป้าหมาย นอกจากนี้คณะนักวิจัยยังสร้างการรับรู้พืชกระท่อมให้กับประชาชนทั่วไปได้รับทราบในระดับต่างๆอย่างเช่นการจัดนิทรรศการในโอกาสต่างๆการร่วมแสดงเสวนาในเวทีต่างๆในระดับต่างๆรวมทั้งการนำเสนอ การเผยแพร่ผ่านวิทยุอย่างเช่นวิทยุมกในรายการไอไลท์ข่าวเด่น เมื่อ อาทิตย์ที่ผ่านมา รวมทั้งในเรื่องของการสัมภาษณ์ผ่านรายการเกษตรสมุนไพรไทย ทางช่องททบห้า นอกจากนั้นยังมีสื่อทางสื่อออนไลน์อื่นๆนอกจากนี้คณะวิจัยได้เข้าไปพบผู้ประกอบการในระดับต่างๆทั้งในและต่างประเทศเพื่อที่จะ สร้างความเชื่อมโยงให้เกิดการสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่เป้าหมายอย่างเป็นรูปธรรม นอกจากนี้ถึงแม้จะมีการถ่ายทอด องค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในปีที่หนึ่งที่ผ่านมาแล้วก็ยังมีความจำเป็นที่ต้องพัฒนาคุณภาพมาตรฐานของพืชกระท่อมให้ได้มาตรฐานตรงตามความต้องการของตลาดไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน จี เอ พี มาตรฐานออร์แกนิกและมาตรฐาน จี เอ็ม พี นอกจากนี้แล้วยังมีความจำเป็นที่จะต้องถ่ายทอดองค์ความรู้ ในเรื่องของการใช้ประโยชน์จากพืชกระท่อมรวมถึงการแปรรูปการสร้างผลิตภัณฑ์ต่างๆให้เกิดรายได้ในอนาคตนอกจากนั้นยังจำเป็นที่จะต้องพัฒนาหมู่บ้าน บางหมากให้เป็นหมู่บ้านตัวอย่างในเรื่องของการถ่ายทอดวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและเป็นตัวอย่างและเชื่อมโยงไปสู่การกระจายรายได้สู่ชุมชนอื่นๆต่อไป นอกจากนี้ในแผนการดำเนินงานในปีที่สองจะพบว่าก็จะเริ่มตั้งแต่ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยวตั้งแต่การเก็บรักษาการใช้พลังงานแสงอาทิตย์รวมถึงการใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการแปรรูปการใช้ประโยชน์การพัฒนาผลิตภัณฑ์รวมทั้งการใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในเรื่องของการสร้างต้นแบบและเผยแพร่ให้กับชุมชนอื่นๆ กิจกรรมที่จะดำเนินการในปีที่สอง ได้แก่การใช้องค์ความรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อยกระดับกระท่อมสู่มาตรฐานต่างๆนอกจากนั้นการใช้องค์ความรู้ในเรื่องการแปรรูปและการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากพืชกระท่อมรวมทั้งพัฒนาต้นแบบการถ่ายทอดวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อถ่ายทอดความรู้สู่ชุมชนอื่นรวมทั้งการเชื่อมโยงและขยายเครือข่ายความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆเพื่อจะสร้างความยุ่งยั่งยืนให้กับ พื้นที่การ ถ่ายทอดโครงการ จาก การดำเนินการดังกล่าวก็จะเห็นได้ว่าก็จะเกิดผลดีกับประชาชนในพื้นที่บางหมากนั่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลผลิตพืชกระท่อมที่ได้คุณภาพมาตรฐานตรงตามความต้องการของตลาดเกิดผลิตภัณฑ์ต่างๆทั้งผลิตภัณฑ์เบื้องต้นและผลิตภัณฑ์ที่จะนำไปสู่ในเรื่องของผลิตภัณฑ์คอสเมติกและผลิตภัณฑ์อื่นๆที่จะสร้างรายได้ในอนาคตและรองรับเรื่องของพรบเรื่องของพืชกระท่อมนอกจากนี้ ยังสามารถสร้างรายได้จากการถ่ายทอดองค์ความรู้ในระดับต่างๆก็จะเห็นว่าจะทำให้พี่น้องบางหมากมีความเข้มแข็งและมีรายได้อย่างยั่งยืนต่อไป